จิ้งจกตัวใหญ่ไหมคะ ไหนทำมือให้พ่อดูหน่อยตัวใหญ่แค่ไหน
อือหือ
ใหญ่แค่นี้เลยเหรอใหญ่มากเลยสิ
ขอบคุณคุณเยาวรักษ์นะคะให้หนึ่งร้อยดวง
วางมาแล้วนะ
พี่ชีน่ารักนะคะคุณประภาพันธ์ ชื่นใจได้เห็นหน้าพี่ธีแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้นี้ให้เห็นหน้าพี่ธี
ไอ้บามาเร็ว
อ้วนไปไหนอ้วนไปแน่ๆไหน
เปิดประตูให้ก่อนเปิดค้างไว้
พี่แพรยี่บอกว่าอ้วนไปแน่ๆเลยอ้วนอ้วนอ้วนจะได้ไงอะลูก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อืม คุณปาเก้บอกว่าขอพ่อพ่อหน่อยค่ะ
อ่าคุณปาเก้เนี่ยเขาเป็น เอฟ ซี พ่อพ่อตั้งแต่ ดี ทู บี เหมือนกัน
นี่โอเคไหม
ปาเก้อะ
ชัดไหม
ปาเก้อะ
คนที่ออกไวที่สุดคือน้องพี
ปาเก้ทำไมเอาหน้าฉันกับปาปุ๊กไปล่ะ
ทำอะไรนะลูกทำอะไรนะ
เอาหน้าฉันกับปาปุ๊กไหมปาเก้
อืม กินวิตามินซี พี่ธี
พี่ทีพี่ทีพี่ที
พ่อพ่อแบบบุ๊ทไปไหนคะยังไม่รู้เลยค่ะ
ยังไม่รู้เลย
รอรอรอ
ไอวาหน่อยค่ะ
หันหน้ามาทางนี้นะหันหน้ามาทางนโบนะโอเคไหม
ไอวา ไอวาน่ารักจังเลยลูก
ตัว ก็โดนยุงกัดกันจริงเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวเข้าบ้าน
แต่เดี๋ยวนี้ทุ่มหนึ่งอะยังไม่ยังไม่มืดเลยอะ
มีคนถามว่าที่ถ่ายรูปกับอาเกรสนี่วันไหน ก็ใกล้ๆเนี้ยวันสองวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวโถยเธอ เขาจะถ่ายรูปขอถ่ายรูปก่อน
อ๋อเหรอ
พี่ไอวากับอัญญา
เอาอยู่ตรงกลางลูก
ไปถ่ายรูปกันสวยๆกันค่ะ
ขอบคุณคุณแนนซี่นะส่งมาให้ห้าร้อยดวง
นี่แนนซี่นี่จากญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อะไร
แม่ที่จากญี่ปุ่นเรา โอเค
เดี๋ยวตอนสองทุ่มมีคลิปตอนถ่ายรูปกับอาเกต แต่กำลังหาวิธีอยู่ไม่ให้อาเกตผิวเข้มจนเกินไป
ยังแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงลูก ป้าปูนับถึงสิบนะหนึ่งถึงสิบนะ
ไหนมองว่าปุ๊กก่อนแล้วว่าอุ้ยไม่เปิดที
one two
อัญญาลิน
อัญญาไอวา three four
พิธี
คิดถึงป้าปุ๊กจังเลยอุ้ย
พิธีพิธี
โกหก
พิธีครับ
ไอวามองกล้องหน่อยครับ
โอ้ยจิ้งจก โอ้ยจิ้งจกอยู่ที่นโบแล้วนี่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 
แต่ได้รูปไหมได้รูปไหม
พอละได้ละ พอละพอละพอละ แค่ถ่ายรูป
สองสาวถ่ายรูปกับอาเกสน่ารักมาก ไหนคะ โอเค
เสียงอะไรนะ ดู
อู้พ่อเห็นแล้วอู้เครื่องใหญ่จังเลยไอ้วา ไอ้วาเก่งจัง
อะไรนะ
หืม
อะไรนะ
ไปแล้วนู่นไปแล้ว
อยู่ตรงข้างบน ผมต้องไปซื้อ ต้องไปซื้ออันเนี้ยบอก
อ้าว
ไปซ้อนพี่ไหม
โค้งขาแบบเมื่อกี้นี่คืออะไรไอวา
ไป
หน้าบี้เลย น้องพีน้องพีเดี๋ยวว่าพุกเอาเอาหมอนมาให้นะ
พ่อพ่อจะลงคลิปที่ไปงานวันเกิดย่าๆเมื่อไหร่อาจจะอาทิตย์หน้านะ ส่วน เอ่ออาทิตย์นี้เป็นไปเที่ยวภูเก็ต
อ่าเขารอกันอยู่นี่
เออ
สองชั่วโมงนะทุกคนโอเคไหม
ไม่น่าถึงนะเพราะเราไปแป๊บเดียว
น้องพี น้องพีมาให้น้องซ้อนหน่อยเดี๋ยวน้องรอแล้วเนี่ย โอเคค่ะมาเร็วบิ๊กบอยมา
ไปไหมอัญญาไปซ้อนไหม
เร็ววิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเร็วเร็วเร็ว
อย่าหนีน้องสิ